สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับน้ำอิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงมีปืนนะคะที่ได้มาใหม่เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสี่ห้า นะคะ เป็นตัวนี้เลย Springfield นะคะ พร้อมแม็กอีกหนึ่งนะคะ บรรจุลูกได้ สิบสองบวกหนึ่ง ในลำเพลิงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดสี่ห้า เนี่ยน้ำอิงอ่ะได้มาจากการประมูลปืนที่ปปส.นั่นเอง น้ำอิงไปประมูลปืนได้ยังไง คนทั่วไปสามารถไปประมูลปืนแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่ตอนนี้เนี่ยอยากลองแล้วค่ะว่าปืนที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นของเก่าเขาแต่ใหม่เรานะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะแม่นอยู่ไหม กับเจ้า Springfield จุดสี่ห้า ตัวนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปะไปดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะคะ สักห้านัดเนาะ มา โอเคค่ะ มา ทุกคนคะ กลุ่มก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ยัดไปเลยนะคะ สี่นัด อันนี้นัดที่ห้านะคะ ก็โอเคนะ ถือว่าเยี่ยมเลยสำหรับปืนที่ไปประมูลมา <laughs> เดี๋ยวเรามาลองยิงแบบ อ่า tactical ดูนะคะ ยิงเพจเหล็กกันดูเนาะ
อะไรทำไมรัว หมดละ
เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่ายิงแบบ tactical ได้แม่นเลยทีเดียวนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยิงให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองแบบนะคะ ยิงแม่นนะคะ ยิงดี ไม่ว่าจะเป็นปั้น X หรือยิงแบบ tactical ยิงเร็วนะคะ ไม่มีการติดขัดหรืออะไรใดๆนะคะ ก็ถือว่าดีคุ้มค่านะคะ น้ำอิงจะมาเล่านะคะว่าน้ำอิงเนี่ยได้ปืนกระบอกนี้มายังไงนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นปืนกระบอกแรกที่น้ำอิงซื้อมาจากการไปประมูลปืนที่ปปส.เราก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการไปประมูลปืนเลย เราก็เลยอยากไป พอวันที่เขานัดประมูลปืนใช่ไหมคะ เราก็ขับรถไปเลยที่ปปส.เราก็เข้าไปนะคะ ยื่นบัตรประชาชน เขาก็จะให้ใบคิว แล้วก็ใบป้ายนะคะ ไว้ยก พอถึงเวลาที่จะประมูลนะคะ ทุกคนก็จะมานั่งเรียงเรียงกันนะคะ แล้วเขาก็จะลำดับมาเลยว่าปืนอันดับแรกกระบอกแรกเป็นอะไร เราชอบกระบอกไหนเราก็คิดไว้ในใจเลยว่าเราจะยกลำดับไหน กระบอกนี้เนี่ยอยู่ที่ลำดับประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะคะ น้ำอิงก็รอกระบอกนี้เลยนะคะ น้ำอิงอ่ะเล็งไว้ทั้งหมด ห้า กระบอกนะคะ แต่ยกสู้คนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงไป สมมติว่ากระบอกนี้เนี่ยน้ำอิงตั้งงบไว้ไม่เกิน หกหมื่น ใช่ไหมอ่า ถ้ามันเกิน หกหมื่น ไปน้ำอิงก็ไม่เอา น้ำอิงก็ยอมสละให้คนอื่นไปเลย ส่วนอีกกระบอกนึงน้ำอิงตั้งงบไว้ไม่เกิน สี่หมื่น แต่ถ้ามันเกิน สี่หมื่น ปุ๊บเราก็ปล่อยให้คนอื่นไปดีกว่า หลังจากนั้นนะคะ พอน้ำอิงยกประมูลปืนตัวนี้นะคะ สปริงฟิลด์นะคะ น้ำอิงชนะนะคะ น้ำอิงก็ไปวางเงินมัดจำกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ปปส.เขาก็จะให้ใบเสร็จ เขาก็จะให้หลักฐานรายละเอียดอะไรที่เราจะต้องเอาปืนเนี่ยไปขอปสามนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยน้ำอิงก็ต้องไปขอปสามที่ภูมิลำเนาตัวเองที่ทะเบียนบ้านตัวเองอยู่นะคะ พอเราได้ใบปสามมาเสร็จแล้ว เราก็นำใบปสามเนี่ยไปตัดโอนที่ทะเบียนปืนตัวนี้อยู่ปืนตัวนี้อยู่ที่อำเภออัมพวา น้ำอิงก็ต้องไปตัดโอนที่ว่าการอำเภออัมพวานะคะ หลังจากโอนเสร็จที่ว่าการอำเภอเขาก็จะส่งเอกสารนะคะ กลับมาให้น้ำอิงทางไปรษณีย์ พอน้ำอิงได้เอกสารจากที่ว่าการอำเภออัมพวาส่งมาให้ที่บ้านแล้ว น้ำอิงก็เอาไปขึ้นปสี่ที่ภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านของตัวเองนั่นเองนะคะ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆ ถือว่าเป็น อีก แนวทางหนึ่งเลยของคนที่อยากจะมีปืนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปืนมือสองก็ตามนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น้ำอิงเนี่ยกลัวอยู่ในใจเนี่ยก็คือเฮ้ยไปประมูลปืนเนี่ยมันจะฮั้วกันหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีค่ะ ไม่มีการฮั้วไม่มีอะไรเลย ไปถึงปุ๊บก็เรียวๆเลย ขั้นตอนแบบอย่างที่เห็นอย่างโปร่งใสนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีประมูลอีกอ่ะฉันจะมาอีก แล้วรู้สึกว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีปืนยาวเยอะมากเลยทุกคน น้ำอิงก็เลยจะรอไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ ครั้งแรกนะคะ ในชีวิตของน้ำอิงเลยสำหรับการประมูลปืนเนี่ย ก็เป็นแนวทางเนาะสำหรับใครที่อยากจะประมูลปืนในครั้งถัดไปนะคะ คลิปนี้ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อใครนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวน้ำอิงมีอะไรมาแนะนำนะคะ หรือมาบอกก็อย่าลืมติดตามรับชม คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ